สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจินก็จะมาแนะนำเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ลงโพสต์วิดีโอทำให้คนดูเยอะๆ หรือที่เราเรียกว่าพรีเมียร์วิดีโอนั่นเองนะคะ การพรีเมียร์เนี่ยมันจะเป็นการลงคลิปวิดีโอแบบหนึ่งนะคะ แต่ทำให้ผู้ชมเนี่ยสามารถมาดูเหมือนเราลงสดเลยหรือว่าเราไลฟ์สดเลยนะคะ ที่เพื่อนๆในเพจเนี่ยจะเห็นหลายๆ ครั้งที่จินโพสต์วิดีโอลงไปนะคะ ในช่วงเย็นเนี่ยแล้วโพสต์ว่าพรีเมียร์แม้แต่กระทั่งวิดีโอนี้เองนะคะ ตอนโพสต์จินก็ทำพรีเมียร์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะจินจะมาบอกว่าประโยชน์ของการทำพรีเมียร์และวิธีการทำพรีเมียร์เนี่ยมันมีอะไรบ้างค่ะ สำหรับประโยชน์ของการทำพรีเมียร์นะคะ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยลงโพสต์แบบพรีเมียร์ Facebook นะคะ จะไปแจ้งเตือนผู้ติดตามของเราโดยเฉพาะคนที่ใกล้ชิดกับเพจของเรานะคะ ว่าเพจของเราเนี่ยได้กำหนดเวลาในการพรีเมียร์ไว้ และแจ้งเตือนอีกครั้งนะคะ เมื่อใกล้ถึงเวลาที่จะทำการพรีเมียร์ทำให้คนที่ติดตามเพจเรานะคะ ได้รับการแจ้งเตือนและเข้ามาดูเราตอนที่เราจะพรีเมียร์ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยการพรีเมียร์เนี่ยจึงทำให้เกิดการเข้าถึงได้มากขึ้นนะคะ เทียบกับการลงโพสต์แบบวิดีโอธรรมดา ประโยชน์อย่างที่สองคือเขานำมาใช้ในการขายสินค้า อย่างเช่นเพจไหนนะคะที่มีการไลฟ์สดก็สามารถเอาวิดีโอเดิมของตัวเองเนี่ยแหละค่ะกลับมา repost อีกครั้งนะคะ โดยใช้พรีเมียร์ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกเสมือนจริงว่าเขากำลังไลฟ์สด ก็จะเป็นการช่วยลดการทำงานของผู้ขายได้เหมือนกันค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวจินจะมาสอนวิธีการพรีเมียร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เพื่อนๆต้องเปิดคอมพิวเตอร์ก่อน เพราะว่าวิธีการพรีเมียร์เนี่ยจะตั้งค่าได้เฉพาะบนคอมพิวเตอร์หรือเดสก์ท็อปเท่านั้นนะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือต้องเข้าไปที่หน้าเพจของเราค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเลือกคำว่า Creator ค่ะ เมื่อเพื่อนๆนะคะเข้ามาในหน้า Creator แล้วเนี่ยจะเจอคำว่าสร้างโพสต์นะคะ ให้เรากดคำว่าสร้างโพสต์ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะให้เลือกเนื้อหานะคะ หรือว่าลักษณะโพสต์ที่สร้างเนี่ยคือเป็นอัปโหลดวิดีโอค่ะ จากนั้นกดเลือกวิดีโอที่เราจะทำการพรีเมียร์นะคะ ระบบจะทำการอัปโหลดวิดีโอของเราขึ้นไปในหน้าตั้งค่านะคะ ก่อนอัปโหลดเนี่ยก็จะมีให้เราใส่ข้อมูล ซึ่งช่องที่ใส่ข้อมูลก็จะมีชื่อวิดีโอนะคะ เราก็ตั้งค่าตามข้อมูลที่เราใส่เข้าไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะก่อนที่เพื่อนๆจะอัปโหลดเนี่ยสามารถใส่แท็กตรงนี้ได้ด้วยนะคะว่าเนื้อหาในวิดีโอนี้ค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร และจากนั้นนะคะตรงแถบฝั่งขวานะคะเพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนย่อหน้าหรือภาพที่เราเรียกว่าภาพทัมเนลได้นะคะ สำหรับใครที่ต้องการอัปโหลดภาพขึ้นมาเองนะคะก็สามารถกดอัปโหลดภาพหยุดได้นะคะเมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็กดคำว่าถัดไปค่ะ จากนั้นนะคะมาถึงขั้นตอนสำคัญที่เพื่อนๆนะคะจะต้องตั้งค่านะคะก็คือคำว่าพรีเมียร์นั่นเองค่ะเรามาเลือกวิธีเผยแพร่โพสต์ของคุณนะคะให้เลือกแบบพรีเมียร์นะคะ จากนั้นเนี่ยเรามากำหนดเวลาค่ะเพราะว่าเราสามารถจะกำหนดเวลาให้วิดีโอของเราเนี่ยไปโพสต์หรือว่าเผยแพร่ตอนไหนก็ได้ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจินจะตั้งค่าไว้เหมือนเราตั้งค่าตอนเช้าให้เผยแพร่ตอนเย็นก็ได้หรือแล้วแต่เพื่อนๆเลยก็ได้นะคะแต่อย่างน้อยต้องมากกว่าสิบนาทีนะคะ จากนั้นนะคะเรามาเพิ่มรูปภาพที่เราจะทำให้เขาเห็นตอนที่เราโพสต์ลงไปตอนพรีเมียร์นะคะเราสามารถใส่ภาพขนาดแนวนอนเพื่อให้เขาเนี่ยเห็นว่าข้อมูลที่เราจะพรีเมียร์หรือว่าเผยแพร่เป็นวิดีโอออกมาเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะก็จะดึงความสนใจได้เป็นอย่างดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเราสามารถตั้ง playlist ของวิดีโอได้เลยโดยการสร้าง playlist นะคะซึ่งของจินเนี่ยจะมีการสร้าง playlist ไว้ก่อนหน้านี้แล้วถ้าจินไม่อยากใช้หรือว่ามี playlist อันใหม่ที่จินอยากสร้างก็สามารถกดคำว่าสร้าง playlist ได้ค่ะสามารถใส่ข้อมูลตั้งชื่อ playlist คำอธิบายแล้วก็เพิ่มภาพปกของ playlist ได้นะคะ ครั้งนี้นะคะจินก็จะเพิ่มใน playlist ยิงแอดเพิ่มยอดขายเป็นต้นนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆจากนั้นเนี่ยจินจะทำการกำหนดเวลาหรือกดกำหนดเวลานะคะเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะว่าถึงช่วงเวลาพรีเมียร์แล้ววิดีโอของเราจะเป็นยังไงค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆได้เห็นไปแล้วใช่ไหมคะว่าการพรีเมียร์วิดีโอเป็นยังไงสำหรับใครที่ทำแล้วนะคะ มีผลลัพธ์ยังไงบ้าง หรือทำแล้วติดขั้นตอนตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกจินด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากฟังคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของจินไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ชอบสาระแบบนี้ไหมคะ จินจะมาแบ่งปันทุกอย่างที่จินรู้ให้ทุกคนได้ทราบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ธุรกิจของคุณเติบโต อย่าลืมกดติดตามทั้งช่อง YouTube และ Facebook จะได้ไม่พลาดนะคะ